กราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับกระผมนายภัทรพล อินทรหอมนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนฤทธยวรรณาลัยนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ Best Practice นะครับ หรือผลการปฏิบัติการที่เป็นเลิศ ด้านนวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning นะครับผม ชื่อผลงานนะครับก็คือการพัฒนาทักษะ การเขียนแสดงความคิดเห็นโดยใช้เทคนิคหมวกหกใบนะครับสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสิบเอ็ดนะครับ สภาพปัญหาอ่าก็คือ นักเรียนนะครับมีการเขียนแสดงความคิดเห็นที่มีเกณฑ์ต่ำกว่าค่าเป้าหมายนะครับ สอง ผู้เรียนขาดเทคนิคในการเขียนที่เหมาะสมนะครับ สาม ผมสำลิดในเรื่องการเขียนแสดงความคิดเห็นของนักเรียนอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเกณฑ์ครับผม วัตถุประสงค์ในการดำเนินงานนะครับ เพื่อเปรียบเทียบความสามารถทางการเขียนแสดงความคิดเห็น ของนักเรียนโดยใช้เทคนิคหมวกหกใบนะครับ ว่าก่อนเรียนและหลังเรียน ภายหลังการเรียนรู้เนี่ยนักเรียน มีค่าสัมฤทธิ์ผลอย่างไรบ้างนะครับ สอง เพื่อศึกษาเจตคติการเรียนรู้วิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสิบเอ็ดภายหลังที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคหมวกหกใบครับ สาม นะครับ กระบวนการเรียนรู้โดยใช้หลักการ พี ดี ซี เอ นะครับ โดยมี สี่ ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง สร้างพัฒนาหลักสูตรนะครับ ศึกษาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องออกแบบรวมไปถึงการ พี แอล ซี ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยครับ สอง นะครับ จัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ การเขียนแสดงความคิดเห็นโดยใช้เทคนิคหมวกหกใบครับผม สาม วัดและประเมินผลการเรียนรู้การจัดการเรียนรู้ที่ออกแบบให้ผู้เรียนพัฒนาการตัวเองเป็นสำคัญ และ สี่ บันทึกผลการเรียนรู้ สรุปผลการเรียนรู้และการดำเนินการ การวิจัยในชั้นเรียนที่ สอดคล้องนะครับ การจัดการการเรียนรู้นะครับ โดยใช้เรื่องที่เขียนและแสดงความคิดเห็น เรื่องที่นำมาใช้กับนักเรียนจะมี ห้า เรื่องที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับ ทั้ง บทความนะครับ ข่าว บทร้อยกองเป็นต้น หนึ่ง ขั้นนำนะครับ นักเรียนอ่านงานเขียนและวิเคราะห์เรื่อง สอง นักเรียน ร่วมกันนะครับ อภิปรายตอบคำถามเพื่อกระตุ้นความคิด มาถึงขั้นสอนนะครับผม หนึ่ง นักเรียนศึกษาความรู้เรื่องการเขียนแสดงความคิดเห็น สองครับ นักเรียนศึกษาความรู้โดยใช้เทคนิคหมวกหกใบ สามนะครับ นักเรียนนะครับให้แบ่งกลุ่มกลุ่มละ หกกลุ่มนะครับ และก็ให้แสดงบทบาทสมมุติตาม แนวคิดหมวกหกใบนะครับ สาม ขั้นสรุปนักเรียนแต่ละกลุ่ม นำเสนอ ผลงานการเขียนแสดงความคิดเห็นและร่วมกันปรับปรุงผลงาน ขั้นที่สี่ขั้นประเมินผลนะครับครูประเมินนักเรียนและ การแสดงความคิดเห็นครับผม ผลการดำเนินงานนะครับ ตามวัตถุประสงค์ก็คือ ความสามารถทางการเขียนแสดงความคิดเห็นโดยใช้เทคนิคหมวกหกใบของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสิบเอ็ดนะครับสูงกว่า ก่อนเรียนนะครับ เจตคติการเรียนวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับแปลหลังได้การใช้การเรียนรู้โดยเทคนิค หมวกหกใบเนี่ยอยู่ในระดับดีมาก ต่อไปตามเป้าหมายนะครับ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ร้อยละร้อยนะครับโดยมีความสามารถการเขียนแสดงความคิดเห็น อยู่ในระดับดีมากคือร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน มีความ สามารถในการแสดงความคิดเห็นสูงขึ้นรวมไปถึงความพึงพอใจในระดับดีมากนะครับ นะครับ สำหรับการนำเสนอ นะครับหัวข้อ best practice ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนฤทธิยะโดยกระผมนายภัทรพล อินทรหอมก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ